ปิ้งปลาขี้โกตำแจ่วจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเที่ยงกับข้าวแลงจ้า เพราะว่ายังบ่กินข้าวเที่ยง ก็สิกินข้าวเที่ยงกับข้าวแลงนำกันจ้า ปิ้งปลาขี้โกว่าสิตำน้ำพริกกินกับลวกผักปังจ้า มากินนำคำวงเด้อมื้อนี้ ข้าวก็หัวแต่นึ่งสุก ปิ้งปลาขี้โก ตำแจ่วจ้า นี่จ้า ปลาหัวขาดจ้า ปลานักเลงจ้า ปลานักเลง นี่ปลานักเลงเด้อจ้า ปลานักเลง กินปลานักเลงจ้ามื้อนี้ กินปลานักเลงจ้า วันนี้กินปลานักเลง ตำปลานักเลงกินอร่อยอร่อย นักเลงตำปากแน่วันนี้ กินปลานักเลง ปลาหัวขาด ปลาขี้โกะจ้า ภาษาอีสานปลาขี้โกะ มื้อนี้ว่าจะกินข้าวเหนียว แล้วก็ตำแจ่วปลาขี้โก กินกับลวกผักปังจ้า กับผักสลัดที่ปลูกเองในไฮ่นี่ล่ะจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิตำแจ่วปลาขี้โกกินกับลวกผักปังจ้า มาจัดนำคำวงเด้อ ตาแซ่บอีหลีเด้อจ้ามื้อนี้ มาแซ่บนำกันเด้อ อาหารเที่ยงแล้วกะตอนเย็นจ้า รวมยอดจ้า สองเวลาจ้า มาเด้อพี่น้อง มากินตำแจ่วปลาขี้โกกับลวกผักปังจ้า แซ่บหลายหลายจ้า กำลังนึ่งข้าวอยู่จ้า เห็นบ่ กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่จ้า นึ่งข้าวเหนียวกินกับแจ่วปลาขี้โกจ้า มื้อนี้จ้า